สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ Sugarstory Channel นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันเอ่ย คิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยว Khaokho อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะพาไปตระเวนเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ <laughs> บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนนัดบ่ายสามครึ่ง ตอนนี้ข้าวฟ่างก็ยังไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนด้วยนะคะ ไปชมกันเลย วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ
ไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนไปกันเขาให้ไปไหนก็ไปค่ะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหน
นี่ <laughs> ตอนนี้นะคะก็มีคนขับรถนะคะ เป็นคุณพ่อของเพื่อนนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักของเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปที่ที่เราอยากไปนะคะ แต่อากาศดีมากค่ะ นี่นะคะเรามากับเพื่อนแบบเพื่อนแบบนั่งแบบสวยๆนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีเราด้วยนะคะ แล้วก็มี น้องด้วยนะคะ น้องตอนนี้ก็หันหลังอยู่ และเพื่อนนะคะไปยืนอะไรอยู่ข้างบนก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะคะ อย่างไกลมากเลยนะคะ เราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะ กล้องอาจจะฝาดไปแบบเร็วนิดนึงเนาะ อ่าถามเพื่อนหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาเที่ยว
สดชื่นมากเลยค่ะ นั่งรถมาจากในตัวเมืองก็ไม่ไกลเลยนะคะ แล้วอากาศบนนี้ก็เย็นสบายสดชื่นมาก
วันนี้อยากไปไหนบ้างคะ
วันนี้ไม่มี plan เลยค่ะ อยากชิลมากกว่า เนาะ
อืม
อากาศดีๆ
ค่ะ
เย็นๆ สบายๆ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มากับเพื่อนนะคะ ก็เป็นทริปเล็กๆนะคะ ที่จริงยังไม่ครบแก๊งนะคะ แก๊งเราเยอะกว่านี้นะคะ <laughs>
Three hours later.
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้ว เป็นไงบ้างคะ เราก็ถ่ายบรรยากาศไปเมื่อกี้นี้บ้างแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็มีอ่าคนขับรถนะคะ คนขับรถก็พาเรามาด้วยนะคะ ตอนนี้เขาเขาเป็นทั้งตากล้องด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ตากล้องของเรานะคะ แล้วก็มีน้องน้องกำลังถ่ายรูปอยู่ แล้วก็เป็นไงบ้างคะบรรยากาศรอบๆ สวยมากเลยใช่ไหมคะ
สวยมาก
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้สั่งน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำของร้านนี้นะคะ ว่าจะอร่อยไหม แต่คือแบบคือเราชอบอากาศมากเลย อากาศแบบไม่ได้หนาวเกินไป คือกำลังพอดีนะคะ แต่ถ้าใจดีก็อยากมาค้างที่นี่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเป็นตากล้องให้เพื่อนนะคะ บรรยากาศดีมาก
ฉากหลังเป็นแบบนี้ เอาเอาเอาสวย เก๋ๆ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปอ่าเที่ยวบนเขาค้อนะคะ วันนี้เรามาเขาตะเคียนโงนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เลย คือไม่อยากกลับบ้านเลย <laughs> คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ก็อยากให้มาเที่ยวกันนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ